สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็ยังอยู่บนเขากันอยู่นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อค่ะ เรากำลังจะถึงจุดหมายปลายทางกันแล้ว เมืองที่ป้าหมวกแดงจะพาเพื่อนๆไปในข้างหน้าเนี่ยค่ะ ที่ลงจากเขาเนี่ย เป็นเมืองที่ป้าหมวกแดงก็เพิ่งจะไปครั้งแรกเหมือนกัน เช็คในอินเทอร์เน็ตดูแล้ว เป็นเมืองที่สวยงาม มีความเงียบสงบ ผู้คนไม่พลุกพล่านจนเกินไป ก็เลยอยากจะไปดูค่ะ ไปเป็นครั้งแรกค่ะเพื่อนๆ ยังไม่เคยไปมาก่อนค่ะ คือ ป้าหมวกแดงก็เป็นคนช่างคิดช่างฝันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เลยเสาะแสวงหาเมืองในฝันอยู่ค่ะ ความที่ป้าหมวกแดงเป็นคนบ้านนอก เป็นคนชอบสันโดษ ก็เลยชอบบรรยากาศอะไรที่เป็นชนบทค่ะเพื่อนๆ มีป่าไม้ มีภูเขาลำเนาไพร มีความสดชื่นของธรรมชาติ ผู้คนไม่พลุกพล่านเกินไป ไม่เป็นอะไรที่จอแจแออัด เร่งรีบจนเกินไปอะไรประมาณนั้นค่ะ สมัยมาออสเตรเลียใหม่ๆ ป้าหมวกแดงก็มาอยู่ในตัวเมืองซิดนีย์ อยู่ไปอยู่มามันก็คล้ายๆกับเราอยู่ในกรุงเทพนะคะเพื่อนๆ คือมันก็จอแจแออัด มีการแข่งขัน คือมันเป็นอะไรที่มันยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ก็เลยพากันย้ายออกมาอยู่นอกเมืองชานเมืองของซิดนีย์ แต่ตอนนี้อยู่ไปอยู่มาเมืองที่ป้าหมวกแดงอยู่ มันไม่ใช่บ้านนอกซะแล้ว มันไม่ใช่ชานเมืองซะแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าความเจริญก้ำกลายเข้ามาถึงหมู่บ้านจัดสรรเต็มไปหมดเลย คือ มันก็เริ่มจะเหมือนเราอยู่ในใจกลางซิดนีย์เหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ เราก็เลยคิดว่า ลองหาเมืองเล็กๆ บ้านนอกบ้านนอกกว่านี้อีกสักหน่อย ให้มันเป็นชนบทกว่านี้อีกสักนิด ลองหาดูสิ เผื่อจะเจอเมืองที่ใช่ ฟังป้าหมวกแดงพูดแบบนี้ เพื่อนบางคนที่รู้จักป้าหมวกแดงเป็นการส่วนตัว อาจจะทักท้วงขึ้นมาว่า ชอบบ้านนอก ทำไมไม่กลับไปอยู่สกลนครบ้านตัวเองล่ะ ก็บ้านนอกเหมือนกันไม่ใช่เหรอ <laughs> ป้าหมวกแดงไม่เคยลืมบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะคะเพื่อนๆ อันนั้นคือเรากลับไปแน่นอนในบั้นปลาย ต้องกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนของเรา ซึ่งป้าหมวกแดงเองก็ปูทางไว้ให้ตัวเองเรียบร้อยแล้ว กลับไปบ้านเกิดเมืองนอนเมื่อไหร่ ป้าหมวกแดงมีบ้านอยู่ มีไร่นาเรือกสวนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับป้าหมวกแดง ชีวิตคือการเดินทางค่ะเพื่อนๆ ในช่วงเส้นทางที่เราเดินทาง ป้าหมวกแดงก็อยากจะเก็บเกี่ยวความสุข ความสุขกายสบายใจติดตัวไปด้วย ไม่ว่าเราจะไปตั้งรกรากทำมาหากินอยู่ที่ไหน ป้าหมวกแดงก็อยากจะมีความสุขในชีวิตในแต่ละช่วงๆเหล่านั้น เมื่อวันหนึ่งถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับบ้านเกิดเมืองนอน เราจะได้มีความทรงจำดีๆติดตัวเราไปค่ะ ตอนนี้ชีวิตป้าหมวกแดงคือแม่ค้าขายอาหาร แม่ค้าร้านอาหารไทย ป้าหมวกแดงก็อาจจะเหมือนพ่อค้าแม่ค้าทั่วไป ที่มักจะมองหาเมืองใหม่ๆ ทำเลใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะเพื่อนๆ แต่ที่จะแตกต่างจากคนอื่นบ้างก็คือ คนส่วนใหญ่มักจะมองหาเมืองที่มีความเจริญ เมืองที่คนอยู่เยอะๆ เพื่อไปขยายกิจการ เพื่อไปเปิดร้านค้าใหม่ เพื่อไปเพิ่มสาขา แต่ตัวป้าหมวกแดง มักจะมองหาเมืองที่เป็นชนบท เมืองที่อยู่ต่างจังหวัด เมืองที่เป็นบ้านนอกบ้านนอกหน่อย เพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองค่ะ <laughs> คือป้าหมวกแดงเป็นคนรักสันโดษค่ะเพื่อนๆ ไม่ชอบอะไรใหญ่โตมโหฬาร เป็นคนชอบเงียบสงบ ชอบอะไรที่เล็กๆ แบบพออยู่พอกิน ถ้าเหมือนบ้านเราก็เรียกว่าแบบพอเพียงอะไรประมาณนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ เมืองที่ป้าหมวกแดงกำลังจะไป ที่กำลังจะพาเพื่อนๆไปชมเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะถูกใจใช่เลยหรือเปล่า เพราะว่าป้าหมวกแดงก็ยังไม่เคยไปค่ะเพื่อนๆ แค่ดูในอินเทอร์เน็ตแค่นั้นเอง คือยังไงก็ถือซะว่าเราไปเที่ยว เราไปชมวิวกันก่อน ชอบหรือไม่ชอบ ใช่หรือไม่ใช่ ค่อยว่ากันใหม่อีกทีนะคะ คือเราก็ไปดูไปเที่ยวไปชม ไปมองมองเล็งๆไว้แล้วกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปถึงเพื่อนอาจเห็นเมืองนั้นอาจจะชอบเหมือนป้าหมวกแดงก็ได้ค่ะ ว่าแล้วก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ มองเห็นเมืองอยู่ลิบๆข้างหน้าโน่นนะคะ เห็นไหมคะ เราเริ่มจะเข้าเขตเมืองกันแล้ว จวนจะถึงเมืองในฝันของป้าหมวกแดงแล้วค่ะ <laughs> เริ่มลงเขาแล้วค่ะ เริ่มลงจากเขาแล้ว แล้วจะเข้าไปสู่ตัวเมืองท่ามกลางหุบเขา เป็นเมืองในฝัน เมืองนี้เวลาหน้าหนาวหิมะก็จะตกค่ะ เวลาหน้าร้อนอากาศก็จะเย็นสบายไม่ร้อนเกินไปค่ะ ป้าหมวกแดงเช็คสภาพภูมิอากาศมาเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเมืองกันค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ เมืองในฝันที่ป้าหมวกแดงเสาะแสวงหา เห็นไหมคะ เป็นเมืองที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาค่ะ มีภูเขาล้อมรอบ มีบ้านคนแบบประปราย ดูแบบธรรมชาติไม่แออัด โปร่งโล่งสบาย นี่คือเมืองในฝันเหมือนในหนังในละครเลยค่ะ เดี๋ยวป้าหมวกแดงขอชมความงามของเมืองโดยรอบก่อนนะคะเพื่อนๆ ฟากถนนด้านโน้นเป็นเนินเขาค่ะ มีดอกหญ้าสีเหลืองอลามเต็มเนินเขาเลย โอ้ย เห็นวิวเห็นทิวทัศน์หัวใจจะละลายค่ะ โอ้ย ทำไมสวยอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในใจกลางเมืองกันค่ะ ว่าสภาพผู้คนเป็นยังไง สภาพการค้าหรืออะไรเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะเพื่อนๆ นี่คือสภาพต่างจังหวัดชนบทโดยแท้เลยค่ะเพื่อนๆ ถนนหนทางโล่งเลย แต่ท่าทางคนเมืองนี้จะมีกระตัง ดูบ้านสิคะ หลังใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ โอ้ เมืองเงียบสงบ น่าอยู่มากค่ะ มองไปทางไหนก็จะเห็นภูเขา โอ้โห มีสวนสาธารณะขนาดกว้างใหญ่ อยู่ในใจกลางเมืองด้วยค่ะเพื่อนๆ ดูร่มรื่นมาก ขอลงไปเดินสูดอากาศบริสุทธิ์แป๊บหนึ่งนะคะ จุดเด่นของออสเตรเลียก็คือตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆ แต่ละอำเภอแต่ละเมืองแต่ละ suburb จะต้องมีสวนสาธารณะอยู่ค่ะ โดยเฉพาะเมืองเนี้ย ทำไมสวนสาธารณะกว้างใหญ่ขนาดนี้คะเพื่อนๆ ดูสิ บรรยากาศเย็นสงบเลย โอ้ยรู้สึกหนาวนะคะเนี่ย ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาด้วย เย็นดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ อาจจะมาเที่ยวมาชมเล่นๆนะคะเนี่ย รู้สึกชอบเมืองนี้ซะแล้วล่ะ ดูเถอะ บรรยากาศก็ดี สวนสาธารณะก็กว้างใหญ่ โอ้ย เมืองในฝันจริงๆเลยค่ะเนี่ย ชอบค่ะเพื่อนๆ ชอบมาก สวนกว้างลึกเข้าไปด้านในอีกค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ป้าหมวกแดงเดินเที่ยวไม่ไหวแล้วละ เพราะว่ารู้สึกหิวข้าวด้วย อยากจะเข้าห้องน้ำด้วย คงจะถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูได้สักหน่อยนึง เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามาเที่ยวกันใหม่นะคะ เมื่อกี้ป้าหมวกแดงมองเห็นเหมือนมีอนุสาวรีย์อะไรสักอย่างอยู่ทางนู้น เดี๋ยวจะเดินไปดูสักหน่อยค่ะ ก็ออสเตรเลียก็จะคล้ายๆทางบ้านเรานั่นแหละ แต่ละที่แต่ละเมืองก็มักจะมีอนุสาวรีย์ หรือถ้าเปรียบเสมือนบ้านเราก็น่าจะคล้ายๆศาลหลักเมืองอะไรอย่างเงี้ยล่ะค่ะ คือเดี๋ยวป้าหมวกแดงจะต้องไปไหว้ไปสักการะท่านสักหน่อย ไหนๆแล้วก็ผ่านมาที่เมืองของท่านแล้ว ต้องไปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ไหว้อนุสาวรีย์ ไหว้ศาลหลักเมืองซะหน่อยค่ะเพื่อนๆ ขอป้าหมวกแดงไหว้พระไหว้เจ้าบ้านท่านก่อนนะคะ เผื่อจะโชคดีได้มาอยู่เมืองนี้ค่ะ